นี่อย่างนี้เอาขึ้นได้ไหม เอาได้ได้ได้ โลแปดโลอะไรนี่แหละ
นะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่อยู่กับเกษตรอีสานพลัดถิ่นนะครับ หรือว่าเคยหลาข้องกระบนนะครับมื้อนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้มาสวนแตงนะครับสวนแตงโมของจังหวัดนครนายกนะครับ พี่น้องแล้วก็เกษตรอีสานนะครับ เป็นอย่างคือต้องมานะครับ คือมีเทคนิคอีหยังมีจุดประสงค์อีหยังนะครับ นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนนะครับ อยากรู้แล้วก็อยากเห็นนะครับว่าอ่า วิธีการดูแตงโมนะครับ ดูจังใดนะครับ แตงโมแดงดูแบบใดนะครับ แตงโมหวานนะครับพื้นที่สวนแตงของจังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้นะครับก็อยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยไร่นะครับเมื่อนี้เกษตรอีสานนะครับ ก็จะได้มาขึ้นแตงพร้อมนะครับ อาชีพหลักของเกษตรอีสานนะครับ ก็คืออาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็ค้าประกอบอาชีพค้าขายนะครับ ก็เลยเอาเทคนิคเอาความรู้ดีๆหมองนี้นะครับ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ ว่าเพิ่นปลูกกันแบบใดนะครับแล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์นะครับ พันธุ์อีหยังแล้ววิธีการดูแตงโมนะครับ พี่น้องดูแบบใดว่าแตงแดงแตงบ่แดง แตงสีหวานหรือบ่หวานนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาจะนะครับเฮ็ดเป็นอ่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ เดี๋ยวเฮาไปรับชมเบิ่งพร้อม ๆ กันครับพี่น้องไปนะครับนี่นะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรหลายๆท่านสังเกตเบิ่งนะครับอ่าสาเหตุที่นะครับ ขัวของแตงโมนะครับทำไมถึงงอนะครับ บางคนบอกว่าขัวแตงโมยิ่งงอยิ่งหวานนะครับบ่ใช่นะครับ เพียงแต่เขาอยู่ในตำแหน่งที่ผิดของเถาแตงหรือเครือแตงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกภาพหนึ่งนะครับ นี่คือตำแหน่งนะครับ ปกติของแตงเห็นไหมครับ ที่เขาอยู่นะครับล้วนแล้วแต่เกิดจากการอยู่ผิดตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ คนนะครับ เกษตรอีสานอยากเอามาแบ่งปันนะครับ เหมือนที่เกษตรอีสานบอกนะครับ ให้ดูนะครับว่าแตงนะครับ ได้วันและเวลาที่ชัดเจนหรือไม่นะครับ ให้ดูที่ลายของแตงนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดลูกเล็ก ๆ นะครับลายเขาก็ยังสุดเขาขยายตัวได้เต็มที่นะครับ นี่คือปัจจัยที่แท้จริงนะครับ ให้ไปดูที่ลายเส้นของแตงนะครับ ว่าสุดหรือบ่สุดนะครับ สังเกตดูไหมครับ ที่เกษตรอีสานบอกนะครับ ว่าถ้าเขาอยู่ใกล้เถานะครับ ปิ่งตรงนี้หรือโค้นเขานะครับ มันจะใหญ่แต่ถ้าเขาไปอยู่ปลายๆนะครับ ลูกแตงเขาจะใหญ่นะครับ ลูกแตงเขาก็จะใหญ่กว่านะครับ นะครับแล้วก็ เบื้องต้นนะครับ ดูวิธีการดูแตงนะครับ พี่น้องดูอันนี้คือเกษตรอีสานนะครับบ่ได้ทำแตงโมนะครับ แต่ว่าเกษตรอีสานพลัดถิ่นนะครับ ก็มีความรู้เบื้องต้นนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ว่ามันจะจริงหรือบ่จริงแล้วก็หลังจากที่เราเคยไปสอบถามไปคลุกคลี อยู่กับเกษตรกรหลายๆท่านที่เฮ็ดแตงโมนะครับ เกษตรอีสานนี่ก็ ขายแตงโมมาประมาณสักหกเจ็ดปีนะครับ แล้วก็พอฟังเสียงได้วิเคราะห์ได้นะครับ ว่าแตงลูกนั้นเสียงเป็นแบบใดแบบใด นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ แตงโมนะครับ ตัวนี้จะเป็น นะครับ สายพันธุ์นะครับ อายุบ่ถึงสามเดือนนะครับ พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์อายุบ่ถึงสามเดือนส่วนมากแตงโมเขาเจ้าจะปลูกกันประมาณสองเดือนกว่ากำลังจะถึงสามเดือนเขาเจ้าก็จะตัดกัน นะครับ เสียงแตง นะครับ เดี๋ยวให้ฟังไกลๆนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นเสียงแตงดีนะครับ แตงดีคืออย่างมาเดียวพี่น้อง แตงดีนะครับ จะสามารถอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับห้าถึงหกมื้อ นะครับ นี่คือเสียงแตงดีฟังดีๆนะครับ นะครับ ส่วนเขาก็ตบหาไปนะครับ นะครับ เสียงแตงดีนะครับ ถ้าเสียง นะครับ ฟังเสียงนี่ดีๆนะพี่น้อง เสียงนี้นะครับ เป็นเสียงแตงที่แตกนะครับ หรือว่าเล่าข้างในนะครับ มีรอยยิ้มนะครับ แล้วก็เขาจะดูได้หู้ได้แบบใดนะครับ นั่นคือนะครับ เทคนิคคือว่าเขาต้องคลุกคลีอยู่กับแตงนะครับ แล้วแตงนะครับ จะแดงหรือบ่แดงนะครับ พี่น้องดูมองใด นะครับ หลายๆท่านนะครับ เคยคิดว่าให้มาดู ตรงนี้นะครับ ให้มาดูตรงนี้ จุกแห้งน้อยแห้งดี บ่อ่าอันนี้นะครับ ด้วยความรู้ของเกษตรอีสานนะครับ คือมันจะตรงกันข้ามนิดนึงนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่แท้จริงเลย แล้วก็มาดูตรงนี้ นะครับ ทำไมแตงโมลูกนี้ขวถึงไง นะครับ เพราะเขาอยู่ถ้าเครือของแตงอยู่ลักษณะนี้เขาจะอยู่ใกล้ต้นนะครับ เขาจะอยู่ใกล้ต้น นะครับ ที่นี่เขาดูดสารอาหารนะครับ ได้ไวกว่าเขาจะอันนี้กว่า นะครับ สะดือเขายังจะใหญ่กว่า แต่ทำไม ลูกนี้นะครับ สะดือถึงเป็นแบบนี้ คือเขาอยู่ปลายนะครับ ปลาย แห้งไก่ปลายเครือนะครับ แห้งจะใหญ่นะครับ แตงถ้าอยู่ไก่เครือแตงจะบ่ค่อยใหญ่นะพี่น้อง เปลือกค่อนข้างที่จะหนา นะครับ แต่ด้วยเทคนิคนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ พี่น้อง การดูแตงที่แท้จริงนะครับ ว่าดูแบบใดแตงจะแดงบ่แดง หวานหรือบ่หวาน ถ้าแตงจะแดงนะครับ พี่น้องจะต้องแดงตั้งแต่อยู่ในสวน แตงจะหวานจะต้องหวานตั้งแต่ในสวน จะไม่ได้ไปแดงอยู่ที่กับผู้บริโภคหรืออยู่ที่ตลาดหรืออยู่ที่รถของพ่อค้าแม่ค้านะครับ สิ่งนี้คือเกษตรอีสานเอามาแบ่งปันนะครับ แต่เขาจะรู้ได้จังไดว่าแตง นะครับ แก่จัดหรือบ่แก่จัดนะครับให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ดูลายแตงดีๆนะครับผมนะครับถ้าลายแตงตรงนี้นะครับมีการขยายแบบสุดนะครับ ลายแตงตัวนี้นะครับขยายแบบสุดนะครับวิ่งนะครับวิ่งตั้งแต่ข้างล่างนะครับแลนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้มาสุดตรงนี้นะครับแสดงว่าแตงนะ แดงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าจะหวานหรือบ่หวานนะครับ ขึ้นอยู่กับทางเจ้าของสวนนะครับว่าใส่ปุ๋ยหวานนะครับใส่หน่อยหรือใส่หลาย แล้วอายุของแตงนะเต็มบ่นะครับ บางสวนก็อาจจะตัดบ่เต็มคำว่าตัดบ่เต็มก็คือว่าเขาต้องเข้าใจว่าราคาของแตงมีขึ้นมีลงนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าราคาดีเพิ่นอาจจะตัดก่อนก็ได้ถ้าราคาบ่ดีเพิ่นก็จะปล่อยให้ตึง แตงจะเปลือกหนาหรือเปลือกบางก็ขึ้นอยู่กับอายุของแตงนะครับบ่บ่ใช่ว่ามีดแรกมีดสองนะครับ อันนี้ต้องต้องนึกภาพให้ออกนะครับหลายๆท่านนะครับ แต่สำหรับเกษตรอีสานนะครับคำนวณว่าแตงน้อยนี้นะครับเป็นแตงที่แดงนะครับแต่ติดแตกหรือว่า แอบยิ้มนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปรับชมเบิ่งพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นจังไดขออนุญาตปรับกล้องมาหน่อยนึง นะครับดูที่ไลน์นะครับเป็นเกณฑ์ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูที่ไลน์นะครับ อ่ะเพียวๆไปเลยนะครับผม ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ว้าว นะครับเป็นไงครับ แม่นไหมครับ นะครับก็เหมือนที่เกษตรอีสานบอกนะครับว่าเสียงของแตงนะครับมันจะแม่นยำมาก คือเกษตรอีสานนะครับมีนะครับ มีโอกาสได้มาเรียนรู้นะครับเราก็มีโอกาสมาคุกคีอยู่กับทางนะครับเจ้าของสวนแตงพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำแตงนะครับเกษตรอีสานนี่ก็เลยขอความรู้เพิ่นนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นแนวทางเอามาแบ่งปันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร แตงถ้าผ่าออกมาแล้วนะครับ แบบใดจะหวานหรือบ่หวาน ที่นี่เขาดูง่ายๆครับพี่น้องให้สังเกตดูจากล้างนะครับว่าถ้าล้างเขาจะแห้งบ่นะครับถ้าติดน้ำหลายเนี่ยโอกาสหวานมันจะน้อยนะครับ ถ้าเนื้อของแตงข้างในเป็นลักษณะคล้ายๆออกจะแห้งนะครับจะมีรสชาติที่หวานหอมแล้วก็กรอบ นะครับผม นี่คือเคล็ดลับและก็เทคนิคดีๆนะครับอยากให้ พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับได้เข้าใจแล้วก็ศึกษาที่แท้จริงนะครับว่าแตงหวานนะครับบ่ได้เกี่ยวกันนะครับเขาบ่สามารถรู้ได้นะครับว่า ลูกไหนจะหวานหรือบ่หวานนะครับแต่เกษตรอีสานนี่ confirm ได้นะครับว่าแตงโมถ้าจะหวาน จะต้องหวานมาตั้งแต่ในสวนคือเกษตรกรจะต้องใส่ปุ๋ยค่อนข้างที่จะหลายแน่นะครับผมเปลือกจะบางหรือเปลือกจะหนาก็ขึ้นอยู่กับอายุของแตงนะครับว่าได้มือได้วันและเวลาไหมนะครับขึ้นน้ำได้ไหมถ้าสวนใดขึ้นน้ำได้ดีนะครับ แตงก็จะเปลือกบางถ้าสวนใดขึ้นน้ำได้หน่อยนะครับ เปลือกของแตงจะค่อนข้างหนานะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ หวานแท้นะครับเพราะแตงเขาได้อายุนะครับก็เลยบวกกับแตงนะครับแตงโมนะครับบวกกับแตงโมนะครับ ได้อายุแล้วก็หน่วยใหญ่ปริมาณเขาก็เลยแบบเนื้อเขาออกจะฉีกหน่อยนึงนะครับนี่คือความเป็นจริงให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรหรือพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสังเกตดูลายแตงนะครับว่า เขาวิ่งมานะครับ วิ่งมาสุดขวบ่ นะครับเบิ่งดีๆนะครับเห็นไหมครับ เขาจะขยายจนสุดเลยนะครับแสดงว่าแตงนั่นน่ะเปอร์เซ็นต์นะครับการแดงการหวานน่ะ แทบจะ บ่มีอย่างผิดพลาด นะครับสุดท้ายนี้นะครับเกษตรอีสานพลัดถิ่นนะครับเขยหลาข้องกระบนนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามสุขุสุขคนนะครับเคล็ดลับดีๆเทคนิคดีๆความรู้ดีๆสาระดีๆครับพี่น้องเกษตรอีสานอยากเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe ไว้สิ่งใดดีๆที่มันเกิดประโยชน์เกษตรอีสานพลัดถิ่นครับพี่น้องเขยหลาข้องกระบนยินดีเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ให้กับพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับบ่ว่าสิเป็นจังใดนะครับก็ลองศึกษาเบิ่งแนวทางหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเฮาเอาความรู้มาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนกันเอาไว้ อี พี หน้าครับ เกษตรอีสานสิพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมว่าตัวตนของเกษตรอีสานเนี่ยคืออีหยังเราเฮ็ดอีหยังกันแท้นะครับ ว่าที่มาที่ไปของเกษตรอีสานคืออีหยังนะครับแล้วแต่กี้เพิ่นไปอยู่ไสนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรหลายๆท่านไปพร้อมกันเดี๋ยว อี พี หน้าเข้ามารับชมเบิ่งกันใหม่ครับพี่น้อง